New Ford Everest 2.0 Turbo Titanium Plus ปี 2018 ราคาเพียง 1,090,000 บาท ไมล์เพียง 80,000 กว่าๆเท่านั้นเอง เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ 10 สปีด เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสลำโพง 9 ตัว มีระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบตัดเสียงรบกวนภายนอก รถฝรั่งใช้ดูแลดีมาก รถมือเดียวป้ายแดงสภาพใหม่ ผ่านการตรวจสอบจาก Guru Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เรารับประกันหลังการขายอีก 2 ปีเต็ม ย้ำอีกครั้งราคาเพียง 1,090,000 บาท ที่สำคัญwarranty 5 ปี รถก็เท่ ตอบโจทย์ความสปอร์ตของคุณ บริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดอีกด้วย โยรัชดาที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง